สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการจะมาสอนการทำไม้แกะถั่วแบบโบราณโบราณนะครับ ซึ่งเด็กทุกวันนี้ไม่รู้จักนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับ เห็นครับนี่คือไม้แกะถั่วที่สมัยก่อน มันเป็นอุปกรณ์นะครับ เพราะสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องโม่ เครื่องแกะ อย่างปัจจุบันนี้ก็เลยต้องใช้ เขาใช้กันแบบนี้ครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เห็นไหมครับ ทำให้ง่ายต่อการแกะเม็ดโดยปกติคนแต่ก่อนเขาจะแกะกันแบบนี้ใช้มือแกะนี่มันก็ ใช้นานๆไปมือก็จะพองจะลอกเจ็บมือ ก็เลย มีวิธีคิดขึ้นมานะครับ ใช้ไม้แบบนี้ทำจากไม้ไผ่ง่ายๆครับทำให้แกะได้ระยะยาวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้เหมือนกันครับ แต่ใช้เฉพาะที่จะเอามาทำเชื้อนะครับ เอามาปลูกงั้นต้องใช้มือแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเอาไปใส่เครื่องโม่เนี่ย มันจะแตกหมดนะครับ ปลูกไม่งอก แต่ต้องแกะมือนะครับ แกะมือเลยต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ กดลงพอมันแตก กดพอมันแตกครับ พอหัวมันแตก ไม่ต้องกดจนมันแหลกเหลวนะอย่างนั้นเม็ดแตกใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะไปปลูกใช้ไม่ได้ แกะพอมันแตกครับ กดพอมันแตกเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับทำให้เราง่ายเลยครับจะแกะสปีดเร็วๆก็ยังได้นะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูนะ ทีนี้เทคนิคในการทำไม่ได้ยากเลยครับ ไม้นี่ก็หาได้ทั่วไปไม้ไผ่ไม้ลวกได้ทั้งนั้นเลยครับ เพียงแต่เทคนิคในการทำก็คือนะครับ ต้องทำแบบนี้ทำตรงกลางให้บางลงนะครับทำอย่างนี้ครับทำตรงกลางให้บางลงก็ทุบเพื่อให้มันเป็นสปริงนะครับ เพื่อเวลากดให้มันเป็นสปริงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่คือความฉลาดของคนโบราณโบราณเราเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับทำมาเอาไม้แบบนี้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะครับ หาจุดกึ่งกลางเราก็มาร์กไว้นะครับ มาร์กไว้ แล้วแต่เราเลยครับ เอาหนาเอาบางยังไงก็ หลังจากนั้นก็ทำตรงกลางให้บางลงหน่อย คือตรงนี้นะครับ ยากหน่อย แต่ก็ไม่ยากครับ สำหรับคนที่เคยทำ แต่เด็กรุ่นใหม่เขาไม่เคยเนาะ เขาไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไป แค่นี้แล้วก็ทุบนะครับ แค่ทุบ ทุบแล้วก็ดัดเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็ลอกมันทิ้งซะ นี่ก็ใช้ได้แล้ว ง่ายครับ อ่ะ ลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ได้ต้องซื้อต้องหา ทุ่นแรงเราได้ ไม่เจ็บมือครับ เม็ดไหนลีบก็ไม่ดีเนาะ โอเคนะครับ ใครจะนำไปใช้เป็นตัวอย่างก็ลองทำกันดูครับ โอเคครับ สวัสดีครับ